ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ วันก่อนคุณจอยแนะนำให้ผมเอาบริษัทไปจดทะเบียนในตลาด MAI แต่ผมไปศึกษาดูแล้ว ธุรกิจผมเล็กเกินไป แล้วแบบนี้จะทำยังไงดีครับคุณจอย
เอาอย่างนี้ไหมคะพี่แมนสักพักลองใหม่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้กลตกำลังมีแนวคิดจะจัดตั้งกระดานหุ้นขนาดเล็กลงมา ชื่อว่ากระดานหุ้น SME เพื่อสร้างช่องทางระดมเงินและช่วยธุรกิจขนาดเล็กของไทย ให้สามารถเข้าถึงแหล่งระดมเงินทุนได้ โดยที่ไม่ต้องกู้เงินค่ะ เห็นว่ากลตกำลังศึกษาตลาดของเกาหลีใต้และอังกฤษที่วางแผนจะเปิดการขายหุ้นในลักษณะนี้เช่นกัน หากมีการตั้งกระดาน SME ในประเทศไทย เบื้องต้นจะลดหย่อนเกณฑ์หรือมาตรฐานการรับหลักทรัพย์มากกว่าไปขอจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือตลาด MAI แต่นักลงทุนที่จะซื้อขายหุ้นดังกล่าวได้ต้องเป็นนักลงทุนสถาบัน นักลงทุนบุคคลที่มีเงินลงทุนสูง ผ่านการรับรองโดยกลตเท่านั้น ลองคิดดูนะคะ ธุรกิจ SME ในประเทศไทยนั้นมีมากกว่า 3 ล้านราย ถ้าหากว่าช่วยธุรกิจประเภทนี้ได้เพียงแค่ 1%เท่านั้น ก็เท่ากับว่าเราจะสามารถช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กของประเทศไทยถึง 30,000 ราย ให้ขยายธุรกิจไปได้ก่อให้เกิดการจ้างงานแล้วก็การหมุนเวียนทางเศรษฐกิจตามมาอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดา สวัสดีค่ะ